ตอนนี้นะคะ เรามาที่วัดสันมะเหม้านะคะ โดยยูทูบเบอร์แดงค่ะ ค่ะ วัดสันมะเหม้าค่ะ
สวยไหมมารับพร วันนี้มาขอพร
ขอพร
ท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
อะไรบ้างครับ
จะมาลงหน้าหน้าทองค่ะ จะได้เฮงเฮงจะได้เฮงเฮงจะได้รวยรวยได้
ได้ได้กี่ทองแล้วครับ
เดี๋ยวยังไม่ได้สักทองเลยค่ะกำลังจะไปตามหาทอง
โอเคครับ
ไม่รู้อยู่ตรงไหน อันน้อย อันน้อย
บริเวณนี้ก็กว้างนะ วิหารก็สวย ดูบริเวณวัดก็กว้างขวางพอ พอประมาณ
สองสามชั่วโมง
ต้องเข้าคิวรอประมาณสี่สิบคิวหรือถึงถึงห้าสิบคิวแต่คงไม่รอ
ใครตัวนี้ เหรอ รอ
ตอนแรกว่าจะลงหน้าหน้าทองกันนะคะ
แล้วแหละ
แต่ตอนนี้เปลี่ยน
รอ
เพราะว่า
ใจละ
รอไหว้
ต้องมา
ไหว้มากราบเจ้าอาวาสใช่ไหมครับอืม
อ่าพอลงหน้าหน้าทองแต่ว่าตอนนี้รอคิวประมาณห้าสิบกว่าคน
เอา แล้วพี่พี่มาจากจากที่ไหนครับ
คงไม่รอแล้วต้องรีบกลับเชียงใหม่ จากเชียงใหม่ค่ะ
จากเชียงใหม่นะครับ
ค่ะจากหมู่บ้านบุญส่งค่ะ
อืม
ค่ะ
พระบุญประสงค์
ไว้โอกาสหน้า เอาไว้โอกาสหน้ามีโอกาสค่อยมาใหม่
รายงานตัวที่เชียงรายค่ะ
ครับ
เนาะ
นี่เราคือไม่ไหว
วันนี้รอคิวคนเยอะ
คุณไม่ไหวค่ะ คนเยอะมาก
ครับ
ค่ะ